ครับผม
ครับผม
นานี้
เป็นนี้
ไอเชียเต้บุตท่อ
ฮะ เดี๋ยว ไอ้เต้นมึงใส่ร้ายกู
เนี่ยพูดถึงไงแฟม ถ้าไม่ใช่ไอ้เต้กับสองคนนี้แน่นะ กว่าแล้วไอ้เชี่ยไอ้เต้พ่อมึงไอ้สัส ไอ้เชี่ยเต้ไอ้สัสเอ้ย ตอนนี้พวกคุณน่าจะงงว่าสองคนนี้ไปโกรธแค้นอะไรกันมา เรื่องนี้คงต้องดูย้อนกลับไป ตั้งแต่เริ่ม map แรกเอาทีละ map เลยมาเล่นทีละ map เลย เอ๊ะชวนเสี่ยโอ๊ตมาดิเสี่ยโอ๊ตอะ
impostor กี่คน สองคน
เสียง คุณเปิดปีไหนเกิดปีจอปีอะไรผมไม่เข้าใจจริงๆเลยพวกท่าน
ผมเกิดปีมะขาม
เอาเวลาโหวตเท่าไหร่
5 ปี
คุยเท่าไหร่
5 ปี
โอ้ เล่นจบกันตอนเราอายุสัก40หาตัวคนร้ายไม่เจอ
มึงลุกออกจากเก้าอี้ไม่ได้แล้วล่ะกู
อุ้ยแต่สายลับ
สายลับนี่คือมองไม่มีใครเห็นสายเลยใช่ไหม
สายแบบมองไม่เห็นสายลับ
เก็บไว้ไหนไว้เห็นเราลืมด้วย
แม่งโคตรแปลกเลย
ไม่หากูไปทำงานดีกว่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไอ้กายก็รู้มึงมี story เยอะมีอะไรมาเล่าไหมระหว่างรอ
กำลังจามอยู่
กำลังจาม
ห้องน้ำ
อะไรคือกำลังจาม
ไม่ออกจามไม่ออกไอ้สัสกูมีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังเลย เอาเป็นเรื่องยังไง กูมีเรื่องเศร้าอ่ะอยากฟังเรื่องเศร้าไหมอยากฟังเรื่องเศร้าที่มัน
ก็ปรับไม่ได้แค่เปลี่ยนภาษา
ที่มันน่าตลก
ยังไงวะไอ้สัส
อะไรกูไม่รู้
เอา เริ่มเลยมะเริ่มเลยมะ
เริ่มเลย
เอาเลย
กูไหม
แต่นี้ต้องมีคนร้าย2คนแน่นอนผมมั่นใจ
ใช่กูตั้ง2คนเลย
เอา
ถ้ามี3คนนี้ว่าไม่
มันเลยกู มันเลยกู
ดีจังเลย
ไอ้ข้าวไม่ระวังตัวซะเลยนะ ดูไหมมันกำลังอยู่กับใครอ่ะ
จะเอาไปแล้ว quest มันก็ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวต้องออกไปตั้งค่า ไม่ปิดผู้หญิง
ปิดไมค์ปิดไมค์ด้วย
ปิดไมค์
บอก ดื้อ
โอ้โหกดช้าไป ปัญหาคือกด report ทัน
วัดโยนตายเหรอ เร็ววะ
สัตว์เอ้ย
อะไรคือคนประกาศตายวะ
คนประกาศตายคืออะไรวะยังไงวะ
คนประกาศตายคนเท่เลยวะ
สงสัย พูดได้ไหม
ไม่ได้คนประกาศตายแล้วคือพูดไม่ได้นะ
กูยังงงอยู่
ถ้าพูดมันจะง่ายไปมั้ย
แล้วกูจะรู้ไหมว่ามันเจอศพตรงไหน
เดี๋ยวเคสนี้เกิดขึ้นยากใช่ไหมเลยคนประกาศปุ๊บแม่งโดนฆ่าตายปิดปาก
กูจะคิดแล้ว
นายชักจะส่งเสียงดังมากเกินไปแล้วข่าว
ตายแล้ว แน่
What the fuck อะไรเนี่ยประกาศแล้วก็ตายไปเลย What the fuck
ให้กดอะไรวะกูลืม skip อะ
skip สิ
ไม่รู้จะโหวตใคร
กูไม่รู้หรอกว่าใครเป็น
เฮ้ยกูกำลังจะเสร็จเลยเวนเอ้ย กูยากด้วย
ไอเต้อยู่ไหนวะ
quest มัน
ใครเต้ดีวะ ไอเต้
ไม่รู้
เต้
กูไม่รู้ตั้งตรงไหน
เดี๋ยวต้อง
ข้างในนี่เหมือนมีการแบบฆาตกรรมเกิดขึ้น เฮ้ย เอาแล้ว
ต่อหน้าต่อตาเลยอะ
ไอ้เหี้ยใครจะใส่ไฟกู
ต่อหน้าต่อตาเลยอะ
เชื่อกู
ไม่ใช่ไอ้เต้
โอ้เหตุการณ์
ใคร
ไม่โหดอะไรในทั้งสิ้น
เหี้ยอะไรวะ
แม่ มึงสังหารกลางดงนี่เหรอ
อ่ะกูให้พวกมึงพูดก่อนเลยอ่ะ
กูไม่รู้ว่าใคร
ไอ้เต้ กูยังไม่ทันเลยกูมึงเปิดประตูมาแม่งก็ศพตายต่อหน้ากูละ
กูเดินไปไกลมากไอ้เหี้ยกูเดิน
ไอ้เต้เปล่าไอ้เต้กับไอ้กายสองคนอ่ะเป็นสองคนไม่ใช่เหรอ
ตามใครไปขวามือ
กูอยู่ข้างหน้านู่นเลยแล้วศพมันตายอยู่หลังกูเอาอะไรไปจ้วง
มึงเห็นบอกกูเห็นไอ้เติ้ลฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลย
อ้าว กูหลังเปิดประตูมากูไม่ทันกดอะไรเลยนะ
มึง กูอยู่หลังมึงเต้นทำไมกูไม่เห็น
อ้าวมึงมาใส่ร้ายกันได้ไง เต้ กูว่า ไม่เนียนว่ะ
เชื่อกูแล้วฆาตกรจะหายไป
แล้วแม่งแล้วมันลนไงกดไม่ทันลนประกาศ มึงฟังทฤษฎีกู
อ่ะ กูไม่พูดแล้วกูบอกแล้วแค่นี้แหละอ่ะจะเชื่อไม่เชื่อแล้วเป็นสิทธิ์ของพวกมึง
โอ้ย
เต้เอ้ย
เนี่ยมึงทำอย่างนี้ไงกดดันเพื่อนเนี่ยมึงกดดันเพื่อนโยนให้เพื่อน
ไอ้เต้นเป็นกูเห็นต่อหน้าต่อตา
กูเป็นได้ไงวะกูเปิดประตูมาแล้วมึงก็ฆ่าไง
มึงเปิดปุ๊บมึงฆ่าเลยเต้น
คือเอาเฮียแน่
กู
เดินออกไปแล้ว
กูกลัวโหวตมึงไอ้เต้
อยู่หลังกู
เกิดโหวตกูแล้วไม่ใช่โหวตไอ้เต้
ตายไปแล้ว เล่นเกมอื่นดีกว่า
โอเค
ตายไปแล้วเล่นเกมอื่นรอแล้วกัน ให้มันปรับยังไงให้มันเป็นแบบ
นี่
เห็นไหมแผนนี้ใช้ได้ป่ะแผนนี้ใช้ได้ป่ะ
มันควรจะแตกตั้งแต่ตอนแรกแล้วเว้ยคือตอนแรก
เอ๊
แม่งกดข้ามไม่ทันแม่งกูกดแบบ
ไอ้
กูไม่มีสิทธิ์พูดว่ากูสาประกาศได้ตอนตาย
กูตาย
ไอ้สี
เขาเรียกว่าฆ่าปิดปาก
กูคือคนเห็น
บอกเลยว่ามันไอ้เต้นเป็น
ไม่เต้ไม่
กูเว้ย
อีกตาหนึ่งเดี๋ยวค่อยปรับ quest
10 วิแห่งความตายกูนับรอเลย
ตาหนึ่งนะค่อยปรับ quest
ไอ้เต้นี่วะ ไอ้สองคนนี่อีกแล้วไม่ไว้ใจเลยวะ
ครับผม
ครับผม
นานี่
อันนี้
ไอเชียเต้บุตท่อ
ฮะ เดี๋ยว ไอ้เต้นมึงใส่ร้ายกู
ไม่ได้ใส่ร้ายมึงมุดท่อมึงจะฆ่ากู
หมดไป
กูไม่รู้กับพวกมึงเลยเฮียมันอยู่คนละ
มึงมุดท่อโชว์กูแล้วมึงจะฆ่ากูมึงแกแต่มึงฆ่าไม่ทันเพราะกูเดินมากดก่อน
ใครมีใครรู้มึงมั่วแล้ว
ไม่ได้มั่ว
ของกูมันเป็นเสา
แล้วแต่กูพูดอย่างนี้แหละมุดท่อกูพูดหมดแล้วมุดท่อคือมุดท่อไม่มีอะไรแก้ตัวเลย
รู้ว่าไอ้แฟมกับไอ้กายกำลังสวีทกันอยู่ในห้องวิทยุเว้ยกูปล่อยให้มันอยู่สองคน
เขินแน่สัตว์
เหี้ยแย้งอะไรเหี้ย
กำลังยืน
เหี้ยไม่ได้เว้ยสัตว์เอ้ย ใส่ร้ายไม่สำเร็จว่ะ
กูจะซื้อใจพวกมึงอะ
หวังว่ามึงจะไม่เป็นนะไก่ ไม่เป็นก็เชี่ยละ ขวยเอ้ย
อ่ะไม่ใช่กูละ
ไอ้เชี่ยกาย
พยานคือไอ้แฟมกับไอ้ปูติน
พาวเวอร์หีทำอะไรอ่ะ
กูกำลังซ่อมไฟอยู่มีอะไรอ่ะ
บอกปากบอกเกี่ยวกูดูในห้องไอ้สกิลไอ้เหี้ยบอกปากกูเห็นทางกล้องวงจร
ไอ้กายไม่เนียนกายไม่เนียนกายไม่เนียน
แต่ว่าถ้าไม่ใช่
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
ฆ่าเองเปล่า เหี้ยแบบมึงก็อะไรกับกูเนี่ย
เดี๋ยวยายครับ
อ้าวแล้วสูบบทใครฮะ
โอ้ได้กายเหี้ยแม่งแดกเติ้ล
ฆ่าเองเปล่า
แกเป็นน่องไก่ไปเลย บอกปากบอกปาก
กูอยู่ข้างล่างกูอยู่ดีๆเหี้ยอย่ามาโทษกู
บอกปาก
ก็แย่เลยมึงเชื่อมันเหรอ
เชื่อ
รอดตัวไป
ทีหลังจะฆ่าคนอื่นเนี่ยดูซ้ายดูขวาด้วย
ทำไมกูผมส่วนตัวไหม
ผมส่วนตัว
กูไปทำอะไรให้มึงไว้เหี้ย กูมีคอนเฟกต์แบ่ง
เป็นเด็ก เลย
อะไรวะ
มึงจะส่งคอนเฟกข้ามจังหวัดมา
ไอ้โคตรเฮียเลยเต้
เท่ดีนะ
ไอ้เฮียเต้
อ้าว
ไอ้เฮียเต้ จบแล้วมันจบแล้ว มันจบแล้วเว้ย
แต่เปิดมาตอบกู ไอ้แฟมอยู่ไหนเพื่อน
กูทิ้งขยะอยู่แล้วกำลังจะเดินไปห้องไฟ
ไอ้ภูอยู่ไหน
ไอ้ปูตินแม่ง
กูไม่รู้กูเห็นมันเดินผ่าน
เงียบทำไมว่าบอกไปเลย
ไปทางห้องไฟเหมือนกัน
วิญญาณตนนี้กำลังได้รับการปลดปล่อย ไปสู่สุคติ
กูเห็นมันเดินไปทางห้องไฟทางปีกซ้าย ทางส่วนหลัง
ไอ้เต้อะไอ้เต้อะ
กูมีหนึ่งอัน
ไอ้เต้อะ
กูมีหนึ่งอันด้วย
ฮะ
ไอ้เต้เดินกับไอ้ข้าว
เต้นายอีกแล้วเหรอ เต้นายอีกแล้ว
คือเหี้ยอะไรวะแล้วกูฆ่าปุ๊บแล้วปูตินเดินเข้ามาพอดี
ไม่ทันแล้วเต้
เต้
กูขอไว้ใจหมดไปแล้ว
กูเหี้ยมากเลย
กูยืนอยู่แมสเบย์เว้ย
ตายเทวดาหาพ่อมึงไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วไอ้เต้ไม่เชื่อกูมุดท่อ
มุดท่อ ไอ้เนี่ยมุดท่อกูไม่ได้มุดเลยเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เต้นไม่ใส่อะไรกู
ทำไมเลยกูเชียร์นี่ตลอดเว้ย
กูไม่ได้มุดเลยเว้ย
เต้มึงจำไว้
ก็จบไปแล้วสำหรับการเล่น Amongus ของพวกเรานะ คือใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวHAJAYAด้วย ส่วนถ้าเกิดใครไม่ชอบก็อย่าลืม คอมเมนต์ด่าเต้ได้ที่ข้างล่างคลิปได้เลย สุดท้ายก็ เจอกันคลิปหน้าครับ ชาวแก๊ง บาย